เพื่อนๆแห่แซวหลังโบว์เมลดาเจอแฝดคนละฝา เรียกได้ว่าหลังจากที่หน้าเหมือนกันจนมีแฟนๆเคยออกมาตั้งกระทู้พูดถึงความเหมือนแล้ว ก็มีโอกาสได้มาเทียบความเหมือนกันแบบชัดๆแล้วล่ะค่ะสำหรับสองนางเอกดังของยุคอย่างนางเอกสาวโบว์เมลดา และจูเน่เพลินพิชยา เพราะก่อนหน้านี้ก็มีแฟนๆออกมาตั้งกระทู้เลยว่าสองสาวหน้าเหมือนกันมาก ล่าสุดโบจูเน่ก็มีโอกาสได้มาเจอกันในงานอีเวนต์ของแบรนด์ดัง ซึ่งเพื่อนๆเองก็ยังแซวเลยว่าสองสาวหน้าเหมือนกันอย่างกับฝาแฝด โดยเฉพาะคลิปเทียบความเหมือน เพราะเพื่อนๆยังออกปากแซวเลยว่าเธอคนนั้นคือฉันอีกคน แหมเหมือนกันขนาดนี้อยากจะเห็นสองสาวมาเล่นบทพี่น้องกันเลยละค่ะ เพราะเหมือนกันมากโดยเฉพาะดวงตา ซึ่งนอกจากจะหน้าเหมือนกันแล้ว ยังมีผลงานโดดเด่นด้วยกันทั้งคู่ เพราะโบเองก็มีผลงานละครรัวๆ ในขณะที่จูเน่เองก็มีทั้งละครและภาพยนตร์ออกมาให้ได้ติดตามเพียบ